เบสคำสิงห์ยิ้มออก หลังหนุ่ม patrick หอบดอกไม้มาให้คอยดูแลไม่ห่าง ส่องโมเมนต์สุดฟินหนุ่มยูทูบเบอร์ทายาทเจ้าสัวคนดัง อย่างหนุ่ม patrick ปวริศหรือ patrick The One You Know หอบดอกไม้ช่อโตไปให้กำลังใจสาวเบสรักวนีคำสิงห์กลางงานแจกปฏิทินช่องวัน สามสิบเอ็ด เพื่อเป็นกำลังใจหลังฝ่ายหญิงต้องมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นข่าว ของคุณพ่อสมรักคำสิงห์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากในขณะนี้ ซึ่งกำลังใจของหนุ่ม patrick น่าจะช่วยให้สาวเบสรักวนีกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แต่ยิ่งตอกย้ำกระแสคู่จิ้นที่ส่อแววว่าจะกลายเป็นคู่จริงแล้วขึ้นไปอีกสำหรับ patrick ปวริศเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่คอยอยู่เคียงข้างสาวเบสตั้งแต่วันแรกที่สาวเบสเจอปัญหา หนุ่ม patrick ก็ขออาสาดูแลหัวใจ โดยไปรับสาวเบสถึงกอง พร้อมกันนี้ยังพาไปรับประทานอาหารด้วยกัน จนทำให้สาวเบสกลับมายิ้มได้แบบนี้ มั่นใจค่ะว่าคนที่อยู่เคียงข้างสาวเบสในเวลาอันยากลำบาก และเจอปัญหามากมายแบบนี้ จะต้องเป็นคนที่ดีมากๆ และเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะจำไม่รู้ลืมอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นครั้งนี้หนุ่ม patrick เลื่อนสถานะไปเป็นแฟนได้เลย และพากันสวีทที่เกาหลีด้วยนะคะ มั่นใจค่ะว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนคลับรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้หนุ่ม patrick เองก็คงจะไม่ต้องทำคะแนนแล้วทุกอย่างชัดเจนมากๆ ไม่มีอะไรจะชัดเจนเท่ากับหนุ่ม patrick อีกแล้วล่ะค่ะ จริงใจรักจริงอย่างนี้เหมาะสมที่จะถูกคลั่งรักจากสาวเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะ คนที่คู่ควรให้หนูเบสรักนี่ล่ะค่ะ เหมาะสมที่สุด และความสวยความหล่อก็เหมาะกันมากๆ นึกถึงโมเมนต์คู่นี้ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าอิจฉามากๆ เพราะสองคนนี้เขาหุ่นดีแบบสุดๆนั่นเองค่ะ อยากให้คู่นี้เป็นแฟนกันและพากันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ คลั่งรักกันไม่หยุด จะได้เห็นรอยยิ้มสดใสพิมพ์ใจของสาวเบสรักวนีคำสิงห์แบบนี้ตลอดไปนั่นเอง ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และ patrick ปวริศ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ